ยินดีด้วย คุณได้รับอุปกรณ์อวกาศระดับหนึ่ง แต่งตั้งเป็นแพทย์ทหารประจำสหพันธมิตร ในสถานีมีพร้อมทั้งยา เครื่องมือแพทย์ รวมถึงเสบียงและอาวุธไว้ใช้ยามฉุกเฉิน
ว้าว ของเยอะขนาดนี้ ใช้ได้ทั้งกองทัพเลยมั้งเนี่ย
ตอนนี้ผมจะส่งคุณไปแนวหน้ากองกำลังพันธมิตรจักรวาล ตั้งใจทำงานล่ะ
รับทราบค่ะ
อ๋อ ไม่นะระบบขัดข้องเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไรกัน
ไปกัวเอ๋อ ไปกัวเอ๋อ
ฝ่าบาทเสด็จสวรรคตแล้ว
เฮ้ยฝ่าบาท
ฝ่าบาท
อนาคตบ้านเมืองจะเป็นยังไงฝ่าบาท
ราษฎรจะอยู่ยังไง
ในเมื่อฝ่าบาทสิ้นพระชนม์แล้ว ก็รีบจัดพิธีฝังพระศพเถอะ
อ๋อฮะ เอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ โอ้อุ๊ยนี่
เฮ้ย
เอ้ย โอ้
มาจากไหน นี่มัน
เอ๊ะอะไรกันเนี่ย
ใครอ่ะ
นี่มัน
โอ้ย ฮะ ฮะ นี่ ฮะ เขาเป็นใครนะ ฮะ ฮะ คนเยอะจัง เกิดอะไรขึ้นนะ